ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูนะครับ แปลงทุเรียนนะครับ อายุ ห้า ปีหลัง โฉบสารนะครับ เราจะมาดูกับดักนะครับ กับดักผีเสื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อย นะครับ ในแปลงทุเรียนเนาะ อ่า เราจะพามาดูกับดักผีเสื้อนะครับ อ่า ลักษณะของกับดักผีเสื้อเนี่ย เราจะ ใช้เป็น กระป๋องครับ กระป๋องหรือภาชนะที่เป็น ทรงสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็ตัดเป็นในรูปประมาณนี้ นะครับ แล้วด้านในเนี่ยก็ จะมีพวกผีเสื้อพวกอะไรมาตายอยู่นะครับ เราก็จะเป็น ในส่วนของกากน้ำตาลเนาะ อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับดักผีเสื้อกลางคืนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะมีพวกผีเสื้อกลางคืนนะครับ ที่ชอบวางไข่เนาะ อ่า อ่า อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของกับดักของเขานะครับ ก็จะแขวนไว้บริเวณ โดยรอบของแปลงทุเรียนนะครับ เพื่อที่จะ ช่วยในส่วนของลดปัญหาเรื่องของอ่าหนอนนะครับ ที่มากินใบอ่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนครับ อ่า เป็นภาพบรรยากาศเนาะ เราก็จะทำอ่า กับดักเนี้ยไว้โดยรอบเนาะ ด้านนู้นก็จะมีหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ นะครับ เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ก็จริงๆเนี่ยประโยชน์ของเขาก็คือจะช่วยในเรื่องของการจับผีเสื้อกลางคืนนะครับ ที่มาวางไข่ แล้วก็กัดกินใบอ่อนนะครับ อ่า ใบอ่อนของเงาะของทุเรียนในแปลงนะครับ อ่า ก็จะช่วย ลดปัญหาได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นกากน้ำตาลเนาะ บางอันเนี่ยมันอาจจะเจือจางเราก็ต้องเติมเพิ่มนะครับ เพราะว่า ฝนตกก็อาจจะมีการสาดของ ฝนเข้ามาเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ทุเรียนหมอนทองนะครับ ในแปลงเนาะ ก็โฉบสารไว้แล้วครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็น เวลาแห่งการรอคอยนะครับ ก็คือสะสมอาหารไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ให้ใบทั้งหมดเนี่ย มีความ แก่นะครับ แล้วก็รอ รออากาศนะครับ อากาศนิดนึง เพราะว่าในตอนนี้ก็ยังมี ฝนนะครับ ในปริมาณที่เยอะอยู่นะครับ ก็ก็เป็นช่วงเวลาของการฉีดสะสมไปเรื่อยครับ นะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศนะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเที่ยงนะครับ ต้องบอกก่อน นะครับ อ่า จะเป็นประมาณนี้ นะครับ กับดักอย่างที่บอกครับ ใช้อ่าพวกแกลลอนนะครับ เป็น ธาตุรองก็ได้ครับ หรือว่าเป็นแกลลอนของ ยาอ่าฆ่าหญ้าก็ได้นะครับ อ่า ก็สามารถใช้ได้ทั้งหมด แต่ว่า แนะนำให้เป็นภาชนะที่เป็น รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ มันก็จะง่าย ในการอ่า ในการทำนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ นะครับ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นภาชนะ อันนี้เพิ่งทำนะครับ อ่าเดี๋ยวช่วงกลางคืนก็จะมีพวกผีเสื้อพวกอะไรมากิน แล้วมันก็จะตายอยู่ในนี้นะครับ ก็ช่วยลดปัญหาเรื่องหนอนผีเสื้อได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เป็นบรรยากาศช่วงกลางวันเนาะอ่าประมาณนี้ครับ โอเคครับ ถ้ามีโอกาสก็จะมาถ่ายทอดแล้วก็พามาชมในแปลงทุเรียนกันใหม่เนาะโอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ